สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ episode นี้นะคะเราก็มาน่าจะยาวแหละ episode นี้ เพราะเป็นเรื่องราวที่จะเจาะลึกเข้าไปในเรื่องของรายละเอียดการแก้แค้นนะคะของหลิงปู้อีที่ไปจัดการตระกูลหลิงทั้งหมดนะคะก็สำหรับ วันที่วันใกล้วันแต่งงานนะคะหลังจากที่ฮั่วจินฮวาก็เสียชีวิตลงใกล้กับวันแต่งงานของหลิงปู้อีหลิงปู้อีก็รู้สึกหดหู่แล้วก็เงียบลงไปอย่างมากเลยนะคะซึ่งในนิยายต้นฉบับก็จะบรรยายไว้ว่าไม่ว่าคนอื่นจะยุ่งอย่างไรก็แม้กระทั่งนางเอกของพวกเรายุ่งกับเรื่องของการเตรียมตัวแต่งงานนะคะแต่ว่าหลิงปู้อีก็มักจะหายไปแล้วก็หรือไม่ก็เขามักจะนั่งเงียบๆไม่พูดเลยนะคะแม้กระทั่งครึ่งวันไม่พูดเลยก็คือหลายต่อหลายครั้งก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะไม่ว่านางเอกของพวกเรานะคะจะแบบงีบหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ยังจะเห็นหลิงปู้อีเนี่ยไม่พูดไม่จาถึงแม้ว่าหลิงปู้อีจะนั่งอยู่ข้างๆนางนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยนางจะสังเกตหลิงปู้อีว่าไม่ใช่แบบนี้แต่ว่าพอช่วงที่ฮั่วจินฮัวนะคะผู้เป็น เรียกว่าอะไรดีผู้เป็นแม่ที่คนอื่นๆคิดกันนะคะว่าเป็นแม่ของหลิงปู้อีเสียไปเนี่ยดวงตาของหลิงปู้อีเขาก็จะดูแบบคลุมเครือราวกับว่าเขาดูเศร้าแล้วดูเขาก็ดูเป็นกังวลด้วยนะคะโอ้โหซึ่งจุดนี้เดี๋ยวเราต้องดูว่าอูเหลยนะคะจะแสดงออกมาอย่างไรนะคะจากนั้นนะคะนี่คือคำอธิบายเกี่ยวกับลักษณะของหลิงปู้อีก่อนวันแต่งงานนั่นแหละค่ะซึ่งแม้ว่าหลิงปู้อีจะได้ส่งมอบตาประทับส่วนตัวของคฤหาสน์คือของเขาเนี่ยมอบให้กับเซาชางไปเรียบร้อยแล้วนะคะคือเขาก็รักเฉิงเซาชางนางเอกของพวกเราอย่างไม่ต้องสงสัยเลยคือรักมากนั่นแหละคือเขาอ่ะกำลังจะได้แต่งงานกับหญิงสาวที่เขารักแล้วก็เริ่มต้นการสร้างครอบครัวนะคะซึ่งจริงๆแล้วผู้ชายคนหนึ่งควรจะมีความสุขอ่ะซึ่งนางเอกของพวกเรามีความสุขมากนะคะแต่ว่าหลิงปู้อีทำไมดูไม่มีความสุขเลยทั้งๆที่เขากำลังจะได้เป็นเจ้าบ่าวนะคะเฉิงเซาชางเองก็คือรู้ว่าเขาน่ะมีบางอย่างอยู่ในใจแล้วก็พยายามปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆมาแล้วล่ะแล้วนางก็คิดว่านะคะว่าหลิงปู้อีเนี่ยจะต้องเป็นบุตรชายสกุลหัวที่มีชีวิตรอดอยู่เพียงแค่คนเดียวแน่ๆเลยแต่ว่านางถามอย่างไรอย่างไรคือนางให้โอกาสหลิงปู้อีตลอดนะคะเพราะว่าเขาสองคนมีสัญญากันว่าจะไม่โกหกซึ่งกันและกันแล้วก็จะมีเรื่องอะไรก็จะเล่าถูกไหมคะซึ่งณจุดนี้นะคะคือเฉิงเซาชางก็ยังคงไว้ใจหลิงปู้อีอยู่ว่า ว่าเขาควรจะเล่าให้นางฟังแล้วเขานางก็รอรอรอนะคะที่จะได้ยินว่าตกลงแล้วมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ที่หลิงปู้อียังไม่ได้บอกนางนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันไม่มีฉากนั้นเกิดขึ้นนะคะหลิงปู้อีเลือกที่จะนำทหารไปค่ะไปฆ่าล้างตระกูลหลิงอย่างไม่แบบอย่างด้วยตัวเองเลยนะคะก็มีเสียงมากมาย ในท้องพระโรงที่เรียกร้องให้หลิงปู้อีถูกประหารชีวิตนะคะแต่คนที่ยืนขึ้นมาเพื่อต่อสู้เรื่องราวนี้ดึงชีวิตของหลิงปู้อีเอาไว้นอกจากฉุยโหแล้วนะคะจำได้ไหมคะฉุยโหคือคนที่รักฮั่วจุนฮวาอย่างที่สุดนะคะฉุยโหหนึ่งคนนะคะที่ยังคงอ้อนวอนท่านจักรพรรดิเหวินนะคะเพื่อที่จะให้หลิงปู้อีมีชีวิตรอดอยู่นะคะคือฉุยโหเนี่ยในนิยายต้นฉบับถึงกับหลั่งน้ำตาเลยทีเดียวนะคะคือเขาบอกว่าถึงเขาไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกลางคันขึ้นมาแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามขอแค่เป็นหลิงปู้อีเป็นบุตรชายของฮั่วจินฮวาเนี่ยซึ่งเขาก็สามารถจะช่วยหลิงปู้อีได้อย่างที่ไม่คิดถึงชีวิตของตัวเองเลยนะคะในการที่นำตัวเองขึ้นมาขอต่อท่านฮ่องเต้เหวินคัดค้านต่อสายตาแล้วก็คำเรียกร้องของเหล่าขุนนางคนอื่นๆนะคะคือฉุยโหแน่นอนนอกจากฉุยโหแล้วนะคะยังมีท่านอื่นอีกที่ยืนหยัดเพื่อหลิงปู้อีนะคะนั่นก็คือองค์ชาย3ค่ะแล้วก็เรื่องราวความสัมพันธ์นะคะขององค์ชาย3ที่มีความสัมพันธ์อันดีมากๆเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักของหลิงปู้อีเนี่ยถ้ามันจะบังเกิดนะคะหมายความว่าถ้าเราจะได้เห็นผ่านหน้าจอทีวีจะต้องเป็นฉากนี้ละค่ะที่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงของทั้งคู่เปิดเผยออกมานะคะ ขอย้อนถึงรายละเอียดตรงนี้นิดหนึ่งนะคะก็คือนางเอกของพวกเราเนี่ยเฉิงเซ้าชางอยู่บ้านก็กำลังเตรียมตัวว่าจะแต่งงานกับหลิงปู้อีนะคะแต่อย่างไรก็ตามนางก็รู้สึกว่าทำไมนางถึงจิตใจไม่สงบเลยเพราะว่านางเห็นท่าทางของหลิงปู้อีนั่นเองค่ะก็คือเขามีท่าทางไม่ปกติก็เลยทำให้เฉิงเซ้าชางก็กระสับกระส่ายไปด้วยคือคิดอยู่เสมอว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆเลยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างซึ่งนางเอกเรานะคะก็คือเธอก็ไม่รู้ตัวเองว่าเธอน่ะกลัวอะไรกันแน่ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็คือข่าวการที่จะต้องเดินทางออกไปฉลองวันเกิดด้านนอกนะคะคือไปจัดฉลองงานวันเกิดที่อีกที่หนึ่งไม่ใช่จัดที่เฉิงหยางโหแต่ว่าไปจัดด้านนอกนะคะฉลอง50ปีอายุ50ปีของหลิงอี้ค่ะดังนั้นนะคะตอนดึกก็คือโอ้เฉิงเซ้าชางทนไม่ไหวแล้วค่ะนางก็หยิบเอาเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะที่ทางท่านจักรพรรดินีมอบให้นางนะคะแล้วก็ได้พาผู้พิทักษ์ชุดเกราะสีทองของพระราชวังไปนะคะคือฮ่องเต้กับฮองเฮาอนุญาตให้ใช้นั่นแหละค่ะนำไปนะคะนางเอกนำทัพเรียกว่าทัพก็ได้ <laughs> ไปนะคะเพื่อที่จะไปที่ฉางชิว มันเป็นอีกที่หนึ่งที่จัดงานเลี้ยงกันเนี่ยแหละค่ะของครอบครัวตระกูลหลิงที่อยู่นอกเมืองนะคะเพราะว่านางเอกคือรู้แล้วล่ะว่าพระเอกจะทำอะไรแต่ก็น่าเสียดายนะคะที่ทหารที่นางนำไปอ่ะก็คือไปสายเกินไปนั่นเองคือหลิงปู้อีไม่เพียงแต่ระดมนะคะกองทัพของเขาแล้วก็เอากองทัพคือเคลื่อนย้ายกองทัพ ในการดูแลขององค์รัชทายาทองค์ปัจจุบันน่ะมาใช้เพื่อการส่วนตัวค่ะโจมตีแล้วก็ฆ่าไปหมดทั้งตระกูลหลิงเลยนะคะจากนั้นนอกจากฆ่าแล้วมีการจุดไฟเผาที่ลานอีกต่างหาก <laughs> ชาปนกิจไปพร้อมนะคะสำหรับหลิงปู้อีของพวกเราค่ะเฉิงเส้าชางนะคะนางได้รับคำตอบทั้งหมดที่นางแบบว่ากระสับกระส่ายอยากจะรู้จากปากของหลิงปู้อีว่าหลิงปู้อีเป็นลูกชายแท้ๆของสกุลหัวเนี่ยแหละค่ะก็ฉากในตอนที่เขากำลังจะตกหน้าผาไปนะคะก็พระเอกก็มีการแบบว่าพูดถึงว่าเมื่อ16ปีที่แล้วเนาะเขาเห็นหลิงอี้ฆ่าพ่อของเขากับตาเลยแล้วก็ตัดหัวด้วยเอาไปแขวนไว้บนผนังของเมืองนะคะคืออันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดกับพ่อหัวของเขานั่นเองค่ะซึ่งเขาก็ต้องจำแล้วก็พยายามหลายปีที่ผ่านมาเขาพยายามมองหาหลักฐานเพื่อวันหนึ่งเขาสามารถที่จะบอกกับใต้ล่าได้เกี่ยวกับอาชญากรรมของหลิงอี้เพื่อล้างแค้นให้กับตระกูลหัวแต่ว่าในช่วง16 ปีหรือ10 กว่าปีที่เขาเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยหลิงอี้ได้ทำลายหลักฐานเหล่านั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วนะคะจนกระทั่งเนี่ยแหละการตายของท่านอาของเขาก็คือฮั่วจุนฮวาเนี่ยแหละค่ะก็ทำให้หลิงปู้อีนะคะคือถึงฟางเส้นสุดท้ายแล้วเพราะว่าคนคนเดียวบนแบบว่าที่เป็นสกุลฮัวที่อยู่ร่วมกับเขามานะคะก็คือฮั่วจุนฮวาเนี่ยก็เลยทำให้เขาต้องตัดสินใจเลือกสิ่งที่เขาคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือการแก้แค้นนะคะหลิงปู้อียังบอกอีกว่าเขาน่ะมีความขมขื่นแล้วก็มีความเกลียดชังหลิงอี้มาหลายๆปีแล้วแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะพบหลักฐานใดๆที่มันจะสาวมาถึงตัวของหลิงอี้ได้นะคะดังนั้นเขาก็เลยต้องจัดการไอ้หนี้แค้นเลือดเนี่ยด้วยตัวของเขาเองค่ะแล้วก็ด้วยวิธีของเขาเองนะคะ และถ้าหากเขาแต่งงานเขามีการบอกนางเอกด้วยว่าถ้าเขาทำหลังจากแต่งงานเนี่ยตระกูลเฉิงก็จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งก็จะได้รับโทษก็เบาๆก็ประหาร9ชั่วโคตรซึ่งเขาก็ไม่ต้องการให้นางเอกแล้วก็ตระกูลของนางเอกเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องความแค้นส่วนตัวของเขาดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจทำก่อนที่เขาจะไปรับตัวเจ้าสาวนะคะโอ้ค่ะก็จุดนี้นะคะก็เศร้ากันทั้งคู่ก็โอ้นางเอกของพวกเรานะคะก็จะต้องร้องไห้อย่างสุดฤทธิ์เช่นเดียวกันนะคะซึ่งในช่วงที่ นางเอกของพวกเราไปถึงเนี่ยก็คือนางพยายาม จะขอให้พระเอกอะไม่ฆ่าพวก พวกคนที่มีอายุน้อยคือพวกรุ่นต่างๆรุ่นอื่นของตระกูลหลิงอ่ะที่ไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวความผิดนั้นนะคะแต่ว่าหลิงปู้อีไม่ได้อยู่ในอารมณ์นั้นแล้วค่ะหลิงปู้อีคือเขาฆ่าเรียบเลยนะคะซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้เฉิงเซ้าชางก็สะอึกไปเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหวานจำไม่ผิดนะคะในนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือพระเอกด้วยความกลัวว่านางเอกจะเกิดอันตรายนะคะอาจจะยังมีคนตระกูลหลิงหลงเหลืออยู่เนี่ยเขาได้แบบว่าผูกนางเอกนะคะไว้กับตัวเองด้วยคือผูกแขนนางเอกข้างหนึ่งไว้กับตัวของเขาเองนะคะด้วยเชือกด้วยล่ะเพราะว่าต้องการที่จะแบบว่าเอานางเอกไว้ข้างๆตัวเขาจะได้ปลอดภัยนะคะถ้าเกิดว่ายังมีคนของตระกูลหลิงยังมีชีวิตอยู่อะไรแบบนี้นะคะโอ้ซึ่งค่อนข้างจะเรียกได้ว่าโอ้โหซาดิสเนาะคือเหมือนกับว่าพาไปด้วยแล้วถ้าเกิดยังเจอคนของตระกูลหลิงอยู่นะคะเขาก็คิดว่าคือเขาอาจจะฆ่าให้หมดนั่นเองก็คือนางเอกก็ต้องเห็นเหตุการณ์ที่เขาฆ่านั้นด้วยละค่ะโอ้โหก็สุดๆเลยนะคะฉากที่ริมหน้าผานะคะก็จะมีการเกลี้ยกล่อมกันนะคะระหว่างแม่ทัพที่จักรพรรดิเหวินส่งมานะคะก็มีการเกลี้ยกล่อมว่าให้หลิงปู้อีมอบตัวเถอะนะคะส่วนบางคนนั้นก็ต้องการที่จะฆ่าหลิงปู้อีทันทีนะคะซึ่งพวกเราเห็นแล้วล่ะว่ามีทีมที่ต้องการจะฆ่าหลิงปู้อีแน่นอนคือทีมที่มาจับตัวตระกูลเฉิงนะคะทีมของตระกูลจั่ว ก็บางคนก็ต้องการจะเกลี้ยกล่อมแต่บางคนก็ต้องการจะฆ่าหลิงปู้อีทันทีเลยนะคะถึงแม้ว่าฮ่องเต้จะกำกับมาแล้วว่าให้จับเป็นก็ตามค่ะดังนั้นในนิยายต้นฉบับนะคะฉากที่แท้จริงแล้วที่ริมหน้าผาจะเป็นตอนที่พระเอกเรานะคะใช้มีดตัดเชือกที่เขาผูกมัด นางเอกไว้ติดกับเขาอะค่ะออกนะคะจากนั้นก็ แบบ กอดนางเอกแล้วก็จูบที่หน้าผากของนางเอกเป็นครั้งสุดท้ายนะคะจากนั้นก็ผลักเฉิงเซ้าชางออกจากตัวเขาค่ะโอ้โห เศร้ามากเลยนะคะแล้วเขาก็แบบว่า กระโดดลงไปนะคะที่ใต้หน้าผาอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับแบบมีม้าอะไรมาแบบเหมือนที่เราเห็นในตัวอย่างนะคะหรือเขาจะตัดตัวอย่างหลอกดาวอีกก็ไม่รู้เนาะหรืออาจจะมีฉากลงมาจากม้าเรียบร้อยถ้าลงมาจากม้ามันก็จะเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็น ตัวอย่างที่หวานเห็นนะคะคือนางเอกของพวกเรารับพระเอกเราเนาะขึ้นไปบนหลังม้าซึ่งมันไม่เห็นมีเชือกผูกแขนกันไว้เลยแต่ว่าในนิยายต้นฉบับคือหลิงปู้อีเป็นผู้ที่ผูกนางเอกเอาไว้ติดกับตัวนะคะเพราะว่ากลัวนางเอกจะได้รับอันตรายจากแบบว่าคนที่เหลือของตระกูลหลิงนั่นเองทีนี้พอถึงพวกหน้าผาแล้วแล้วก็ด้านหน้าเป็นเหล่าทหารที่ฮ่องเต้ส่งมาซึ่งมีทั้งพวกที่จะมาเกลี้ยกล่อมเขานะคะคือจับเขาไปเป็นๆกับพวกที่จะฆ่าเขาแต่ทีเนี้ยเขาก็คือเลือกที่จะตัดเชือกนะคะแล้วก็บอกกอดนางเอกแล้วก็หอมที่หน้าผากนางเอกทีหนึ่งก่อนที่จะผลักนางเอกออกไปนะคะโอ้โหเศร้าค่ะฉากนี้นะคะ จากนั้นนะคะพวกทหารก็ลงไปที่ใต้หน้าผาไปหากันนะคะแล้วฉากมันก็จะตัดไปในนิยายต้นฉบับก็มีความตื่นเต้นนะคะตัดมาที่ว่าเซ้าชางตื่นขึ้นมาค่ะตื่นขึ้นมาคือนางสลบไปจากเหตุการณ์เมื่อคืนนะคะคือเจ็บปวดใจแล้วก็ร่างกายจนแทบจะทนไม่ไหวแต่ว่านางยังคือลืมตามาแบบเหม่อลอยนะคะแต่ว่าทันใดนั้นเององค์ชายสามค่ะก็รีบเข้ามาอย่างโกรธจัดนะคะแล้วก็มาคว้าข้อมือของเฉิงเซ้าชางที่ยังนอนอยู่ที่บนเตียงนะคะในวังที่คนพานางมานั่นแหละค่ะแล้วก็แบบว่าคือองค์ชายสามค่อนข้างรุนแรงนะคะดึงนางกระชากขึ้นมาเลยแล้วก็เริ่มดุนางเขาก็ถามว่าเนี่ย เฉิงเซ้าชางเจ้าอ่ะไปบอกจักรพรรดิเหวินทำไมนะคะไปบอกทำไมไม่ควรจะไปเพราะว่าไปแล้วเห็นไหมแบบนำศัตรูไปด้วยคือในกองทัพมันมีคนที่ไม่ชอบหลิงปู้อีก็ พอพาไปแล้วมันทำให้เกิดเรื่องที่มันทำให้หลิงปู้อีตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้คือเลวร้ายไปกว่าเดิมกว่าที่พวกเขาคิดกันนะคะ <laughs> นี่องค์ชายสามค่ะก็เลยลากนางเอกนะคะไปที่ในท้องพระโรงด้วยนะคะซึ่งหลิงปู้อีก็คือตอนนี้เขาไม่สามารถจะจัดการกับสถานการณ์ได้แล้วล่ะเพราะเขากลายเป็นนักโทษนะคะเดี๋ยวฉากนี้น่าจะมีเพราะว่าผมมันถูกปล่อยมานะคะแต่ไม่รู้ว่าจะละเอียดเหมือนในนิยายต้นฉบับหรือเปล่านะคะซึ่งนะคะจุดนี้เองค่ะเฉิงเซ้าชางก็ถึงบางอ้อเลยนะคะว่าอ้าวจริงๆแล้วเป็นองค์ชายสามนี่หว่าที่แบบว่า รู้เห็นเป็นใจกับทางหลิงปู้อีด้วยนะคะก็คือนางก็ประหลาดใจมากๆเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามองค์ชายสามก็ไม่ปล่อยเวลาให้นางเอกของพวกเรานะคะได้ลำดับเหตุการณ์อะไรมากนะคะเพราะว่าเขาดึงร่างคือเรียกว่าลาก ร่างของเฉิงเซ้าชางที่กำลังแบบว่างงงวยแล้วก็เจ็บปวดทั้งใจอะไรทุกอย่างเนี่ยไปกับเขาค่ะไปเพื่อ <laughs> ไปในราชสำนักนะคะเพื่อที่จะไปบอกนางว่าไป ปกป้องให้ไปช่วยหลิงปู้อีนะคะต่อหน้าท่านจักรพรรดิค่ะจากนั้นพอเฉิงเซ้าชางถามตรงๆว่าเนี่ยนางงงว่าทำไมล่ะหลิงปู้อีจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาตกลงไปในน้ำเป็นองค์รัชทายาทนี่นาที่ช่วยชีวิตเขานะคะทีนี้เรื่องนี้ก็เลยปรากฏความจริงขึ้นมาองค์ชายสามก็เลยเล่าเรื่องราวว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรนะคะว่าจริงๆแล้วคือองค์ชายสามเนี่ยเป็นคนที่ช่วยหลิงปู้อีเอาไว้ในเวลานั้นก็คือหลิงปู้อีเป็นเด็กเพิ่งเข้าไปอยู่ในวังแล้วก็ทุกคนก็มีความกลั่นแกล้งเขานะคะดังนั้นเขาก็เลยแบบว่าวิ่งไปที่สระน้ำของสุสานตงเฉียเพื่อที่จะเล่นคนเดียวก็คือคนอื่นชอบรังแกเขาเขาก็เลยไม่ชอบเล่นกับใครเขาก็เลยไปเล่นคนเดียวนี่หลิงปู้อีก็ไปตกนะคะลื่นไถลตกลงไปที่น้ำนั่นค่ะแต่ว่าตอนนั้นหลิงปู้อีว่ายน้ำไม่เป็นนะคะองค์ชายสามที่ก็ซ่อนตัวอยู่ชอบแยกตัวอยู่ตามลำพังไปหลบแบบว่าอ่านหนังสืออยู่ในสุสานนั้นนะคะก็เขาก็เลยเห็นเหตุการณ์แล้วก็วิ่งแล้วก็เข้าไปช่วยหลิงปู้อี ซึ่งมันเป็นฤดูหนาวนะคะน้ำในสระก็เย็นแล้วก็หนาวเหน็บไปจนถึงกระดูกมากๆเลยค่ะแต่ว่าองค์ชายสามก็ลงไปช่วยหลิงปู้อีอย่างไม่คิดชีวิตเช่นเดียวกันนะคะพอขึ้นมาแล้วเนี่ยหลิงปู้อีไม่ได้ป่วยกลายเป็นองค์ชายสามที่ป่วยนะคะแล้วก็ ความเจ็บป่วยเนี่ยที่มันแบบความเย็นเข้าไปถึงกระดูกเนี่ยมันก็ติดตัวขององค์ชายสามมาจนถึงณปัจจุบันทีเดียวค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่แบบว่า รู้กันระหว่างตัวเขากับหลิงปู้อีแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วนะคะผ่านมาในช่วงหลายปีเนี่ยข่าวที่กลายเป็นข่าวดังขึ้นมากลายเป็นข่าวที่รัชทายาทนะคะไปช่วยหลิงปู้อีคือหลิงปู้อีเรียนการว่ายน้ำอยู่แล้วตอนนั้นเขาเริ่มว่ายน้ำได้แล้วแต่ด้วยความที่องค์รัชทายาทยังคิดว่าหลิงปู้อีว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะคะเขาก็เลยโดดลงไปช่วยชีวิตของหลิงปู้อีซึ่งจริงๆแล้วหลิงปู้อีไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากองค์รัชทายาทนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนาะไอ้ข่าวนี้นะคะข่าวที่รัชทายาทกระโดดลงไปช่วยหลิงปู้อีมันดันเป็นข่าวที่แบบถูกกระพือไปนะคะ <laughs> ทั้งราชวังเลยดังนั้นทุกคนก็เลยคิดว่าโอ๊ยหลิงปู้อีนะคะแบบติดแบบว่าต้องทดแทนบุญคุณตอบแทนพระคุณที่ช่วยชีวิตของรัชทายาทในปีนั้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็คือในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยมันเป็นองค์ชายสามต่างหากที่ช่วยชีวิตของหลิงปู้อีไว้จริงๆนะคะแล้วก็ผู้มีพระคุณที่หลิงปู้อีต้องขอบคุณจริงๆก็คือองค์ชายสามค่ะ ดังนั้นนะคะหลิงปู้อีกับองค์ชายสามก็เลยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดนะคะดังนั้นตอนที่ฮ่องเต้เหวินมาพูดคุยกับหลิงปู้อีเกี่ยวกับว่าคิดอย่างไรกับการที่ว่า จะเป็นรัชทายาทไหมอะไรไหมนะคะหลิงปู้อีตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็ไม่คิดอะไรเพราะเขาอยากจะให้องค์ชายสามเนี่ยได้เป็นมาโดยตลอดนะคะแต่ถึงแม้ว่าต่อมาฮ่องเต้จะโยกย้ายเขาให้ไปช่วยงานรัชทายาทเนี่ยคือหลิงปู้อีเนาะเขาก็มาช่วยก็จริงแต่ว่าความสามารถของรัชทายาทแล้วก็จิตใจที่อ่อนปวกเปียกนะคะไม่สามารถที่จะนำแคว้นไปได้คือในภาพรวมแล้วยังไงหลิงปู้อีก็ไม่สามารถที่จะตัดใจให้แคว้นนี้ที่แลกมากับแบบครอบครัวตระกูลหัวทั้งหมดนี้ด้วยนะคะต้องมาแหลกเหลวไปในรุ่นของรัชทายาทค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกเพื่อนที่ดีของเขานะคะเลือกให้องค์ชายสามนี่แหละเป็นผู้ที่จะต้องขึ้นครองราชย์ค่ะดังนั้นนะคะบุญคุณขององค์ชายสามแล้วก็ความตั้งใจของหลิงปู้อีที่อยากให้องค์ชายสามขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์ต่อมานะคะเขาก็เลยเหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวตอนที่มาจัดการกับตระกูลหลิงอี้เลยค่ะคือนอกจากที่จะฆ่าหมดทั้งตระกูลแล้วนะคะเขาก็ยังทำประโยชน์ให้กับองค์ชายสามด้วยก็คือใช้ ไอตราพยัคฆ์นะคะที่จริงๆแล้วอ่ะองค์รัชทายาทเป็นผู้ที่ส่งมาให้หลิงปู้อีเป็นผู้ดูแลนะคะมีจดหมายมาด้วยแหละเป็นการยืนยันว่าองค์รัชทายาทเป็นผู้ส่งตราพยัคฆ์มาให้หลิงปู้อีเป็นผู้ดูแลนะคะแล้วหลิงปู้อีก็นำมาใช้ในการนี้คือแก้แค้นส่วนตัวซึ่งทำให้ฮ่องเต้เหวินนะคะโกรธมากๆแล้วก็ปลดรัชทายาทออกนะคะเพราะว่าความผิดที่ไม่สามารถจะดูแลไอ้ตราพยัคฆ์ได้ด้วยตนเองนี่แหละค่ะเป็นถึงรัชทายาทแต่ว่าดันเอาไปฝากไว้ให้หลิงปู้อีแล้วหลิงปู้อีดันเอาไปทำแบบนี้อีกนะคะก็ถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงนั่นเองค่ะแต่เรื่องนี้นะคะเรื่องที่หลิงปู้อีโยกย้ายกองทัพโดยการใช้ตราพยัคฆ์ของรัชทายาทเนี่ยคือองค์ชายสามไม่ได้มีส่วนรู้เห็นคือองค์ชายสามไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่รู้แหมถ้ารู้นี่ก็ถือว่าองค์ชายสามนี่เป็นตัวโกงเลยนะคะจริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับองค์ชายสามไม่รู้นะคะแต่ว่าเป็นหลิงปู้อีนี่แหละที่ต้องการจะยิงปืนนัดเดียวแล้วให้ได้นกสองตัวคือได้ผลประโยชน์กับทั้งตัวเขาเองแล้วก็ทั้งกับคนที่เป็นเพื่อนสนิทของเขานะคะจากนั้นนะคะก็เป็นนางเอกของพวกเราแล้วล่ะค่ะที่แบบว่าใช้ความฉลาดแล้วก็คารมคมคายนะคะนางพูดถึงคำสอนของลัทธิขงจื้อโอ้โหยาวมากเลยค่ะ <laughs> ซึ่งสามารถที่จะช่วยชีวิตของหลิงปู้อีได้แล้วก็ทำให้ท่านจักรพรรดิเหวินนะคะจริงๆแล้วท่านก็น้ำตาไหลมาตั้งแต่ที่รู้ว่าหลิงปู้อีเป็นลูกชายคนเดียวที่เหลืออยู่ของพี่ชายของเขาแล้วล่ะค่ะต่อหน้าคณะแบบพวกขุนนางเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคือจักรพรรดิที่แบบว่าน้ำตาไหลอยู่นั้นนะคะเขาก็คือแบบว่าโอ้ยสั่งให้คนเนี่ยพาหลิงปู้อีไปดูแลแล้วก็รักษาอาการบาดเจ็บนะคะ <laughs> แต่ว่าก็เพื่อนๆนึกดูแล้วกันท่ามกลางสายตาของเหล่าขุนนางนะคะที่ไม่เห็นด้วยต้องการให้หลิงปู้อีตายนะคะ แล้วก็มันจะต้องมีฉากตอนที่องค์ชายสามนะคะที่ร่วมมือกับหลิงปู้อีสืบหาหลักฐานของหลิงอี้ซึ่งเดี๋ยวจะได้หลักฐานนะคะในรูปที่เป็นเหมือนรูปเคารพที่อยู่ที่ตำหนักขององค์หญิงรั่วหยางพระชายารั่วหยางอะค่ะจะเป็นรูปเหมือนกับกวนอิมนะคะซึ่งหลักฐานอยู่ในนั้นซึ่งเป็นซุนอี้ที่เป็นเมียน้อยที่ได้ขึ้นไปแต่งเป็นเมียแต่งของหลิงอี้อะค่ะเป็นผู้ที่เก็บซ่อนเอาไว้นะคะอันนั้นก็จะเป็นหลักฐานที่เป็นเอกสารเพียงอย่างเดียวที่ทางด้านขององค์ชายสามกับทางด้านของพระเอกนะคะไปหามาได้เอาเป็นว่าค้นหาหลักฐานมาได้นะคะก็ณจุดนี้นะคะหลิงปู้อีก็เรียกได้ว่าใช้กลยุทธ์ได้อย่างคุ้มค่าจริงๆคือเขายิงปืนนัดเดียวนะคะแล้วก็ได้ฆ่านกถึง2ตัวเลยตัวแรกก็คือหลิงอี้หมดตระกูลนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือล้มรัชทายาทปลดรัชทายาทออกมาได้ค่ะแล้วก็ได้ให้องค์ชายสามขึ้นเป็นอนาคตของ ของจักรพรรดินั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านจักรพรรดิ ก็ได้ถามหลิงปู้อีด้วยนะว่าเนี่ยรัชทายาทกับท่านฮองเฮาเฉียนก็ดีต่อเขามากนะทำไมพวกเขาใช้คำว่าพวกนะคะ ว่าทำไมหลิงปู้อีกับองค์ชายสามถึงทำกับพวกเขาแบบนี้ พวกเจ้าไม่รู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไปหรือนะคะ แต่หลิงปู้อีก็ตอบเพียงแค่ว่าเพื่อประโยชน์ของใต้หล้า เนี่ยเพียงแค่ประโยคเดียวนะคะ ก็ทำให้จักรพรรดิเหวินก็พูดไม่ออกเช่นเดียวกันค่ะ ก็หากนะคะหากรัชทายาทเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากเกินไป เป็นคนใจดี แล้วก็เป็นคนอดทนต่อการฉ้อราษฎร์บังหลวงของการทำผิดของญาติพี่น้องได้นะคะ อันเนี้ยในฐานะของรัชทายาทแล้วถือว่าเป็นข้อบกพร่องที่ร้ายแรงค่ะ ดังนั้นนะคะรัชทายาทพอได้ยินแล้วก็สำนึกนะคะ เขาก็ยอมที่จะแบบออกจากตำแหน่งนี้เอง แล้วก็ทางท่านฮองเฮาด้วยนะคะ ก็ออกมาบอกว่าท่านสอนไม่ดีเอง แล้วก็ออกมาแบบว่าจะสละตำแหน่งฮองเฮาด้วยเช่นกัน อันนี้เป็นการเรียกว่าเป็นการแลกนะคะ แลกตำแหน่งฮองเฮากับชีวิตของมกุฎราชกุมารก็คือแลกกับชีวิตของรัชทายาทซึ่งเป็นลูกชายของนางนั่นแหละค่ะ ก็หายากเนาะที่แบบรัชทายาทที่ถูกปลดแล้วนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ได้ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่โอ้โหในนิยายต้นฉบับก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะเอาละเนาะขอจบประเด็นนะคะ ประเด็น <laughs> ของ episode นี้ที่ตรงนี้ละกัน เพราะว่าอย่างไรก็ตามนะคะ หลิงปู้อีถึงแม้ว่าจะได้ประโยชน์สองทาง แต่เขาเสียคนที่เขารักมากที่สุดอีกคนหนึ่งในชีวิตไปก็คือเฉิงเซาชางนั่นเองนะคะ ณจุดนี้ แต่ก็เนาะยังโชคดีเนาะที่หลังจาก 5 ปีแล้วนะคะ คนที่เขารักมากที่สุดก็ยังกลายมาสร้างครอบครัวกับเขาได้นะคะ หวานจบให้ที่ประโยคนี้ทุกคนจะได้รู้สึกดีนะคะ จะได้นอนหลับเนาะเอาละค่ะมีความสุขกันทุกคนนะคะ แล้วกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ